สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะป้าอ้อยก็จะมาเอ่อให้ดู ชม ดอกไม้ของเรานะคะ เป็นดอกคอสมอสนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าจะปลูกไม่ได้กับเอ่อบ้านของเราเนี่ยเพราะว่านึกว่าจะปลูกได้เฉพาะที่มีอากาศหนาวอย่างเดียวเลย แล้วแล้ว ก็ซื้อมาค่ะ ซื้อเมล็ดพันธุ์มา ไม่เท่าไหร่เองนะ ถุงละเก้าบาทมันจะมีสองร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็พอดีหลานเขาซื้อมาเพิ่มด้วย เขาก็เลยบอกอ้าวน้าอ้อย เห็นปลูกต้นไม้เก่งเขาก็ให้มาประมาณสัก เอ่อกำมือนึงอะค่ะกำมือใหญ่ๆเลยกำมือนึงแต่นี้เราก็เอามาบำรุงปลูกเลยค่ะทำแปลงทำอะไรเพื่อจะได้ปลูก ก็สองจิตสองใจว่าเอ๊ะจะขึ้นหรือไม่ขึ้น พอขึ้นปุ๊บเราก็มีการบำรุงนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าเรามีการบำรุงอะไรนะคะ คือเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมงเคมีอะไรนะคะ ปุ๋ยที่เราเคยทำไว้ก็จะคือเป็นแบบเอ่อน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ปุ๋ยเปลือกไข่ ก็คือเอาเปลือกไข่ที่เราเคยบอกว่าเปลือกไข่เนี่ยมันจะมีพวกสารแคลเซียมอะไรให้ต้นไม้โตไวใช่ไหมคะ ก็ หลานถ้าแบ่งคอสมอสเนี่ยไปปลูกของเขาไม่ได้ใส่ตรงเนี้ยตรงเปลือกไข่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยของเขาจะต้นเตี้ยแคะเลยนะคะ ส่วนของเรานี่สูงมากเลยครึ่งตัวคนได้ แล้วก็เป็นที่พอใจมาก เพราะว่าป้าอ้อยก็เป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้ว แล้วก็มีหลายสีด้วย เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าป้าอ้อยใช้สูตรอะไรบ้างนะ สิ่งแรกที่เตรียมมาก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้นะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ แดงเลยเนี่ย หลายเดือนแล้วที่เราทำไว้ เราก็เขย่าหน่อยนะคะ เวลาจะใช้งานเราก็เอามาเขย่านะ อุ้ย แต่ว่ามันจะมีกลิ่นหน่อย กลิ่นเหมือนกลิ่น ไข่เน่า แล้วก็ เทไปเลย ครึ่งแก้วกาแฟเราเลยนะคะ อันนี้เป็นเข้มข้นมากเลยนะท่านผู้ชม ขวดก็ตั้งไม่ได้ ขวดมันบวมหมดละ ตั้งทำไม่ได้ เราก็จะเทใส่ไปในบัวรดน้ำนี่เลยนะ ในบัวรดน้ำนี่เราก็ใส่ไว้ เต็มเลย ใส่น้ำไว้ เกือบเต็มอะค่ะ แล้วแล้วก็ นี่ค่ะ เปลือกไข่ที่เราเคยเก็บเก็บไว้เราก็มาตำตำตำ เพื่อ จะใส่ลงไป เอ่ออันนี้เป็นบัวแบบบัวรดน้ำอันใหญ่เราก็ใส่ไปสามสามช้อนเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ จะเป็นท่อหรือไม้ก็ได้นะคะ คน ให้มันเข้ากันอ่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักสิบนาทียี่สิบนาทีเพื่อให้ ให้มันเข้ากันนะคะ มันไม่เข้ากันแล้วค่ะ เพราะว่าเปลือกไข่นี่เขาก็จะเป็น มีสารออกมาเราก็ตำค่อนข้างละเอียดหน่อย มีแคลเซียม ส่วน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมีพวก ทำให้ดินเนี่ยร่วนซุย แล้วก็ รากเขาก็จะเจริญเอ่อ จะเจริญเติบโตหาหาอาหารได้ดีนะคะ เพราะว่าดินบ้านป้าอ้อยก็อย่างที่บอกอะดินบ้านป้าอ้อยจะเป็นดินเหนียวแล้วก็แข็งมาก เสร็จแล้วเราก็เอาไปรดเลยค่ะ รดที่ดินนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นใกล้ๆ ดูดิ ดินมันก็จะชุ่มๆตรงเนี้ย ที่พื้นดินมันก็จะชุ่มๆ แล้วก็ดอก ดอกก็จะเป็นแบบดอกใหญ่มากๆ ดูฝ่ามือ คุณผู้ชมดูนะ นี่ สวยมากเลยตอนแรกเราก็คิดว่าจะปลูกไม่ได้ ไหมคะ ตอนนี้เป็นตอนเย็นก็ดอกเขาก็จะมีแบบเหี่ยวๆแห้งๆบ้างนะ ก็ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะ ก็คือ เปลือกไข่ที่ตำแล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ผสมน้ำเอาไว้สักสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปรด เอ่อสัปดาห์หนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งไม่ต้องทำทุกวันนะสัปดาห์ละครั้งแค่นั้นเองค่ะ ตรงนี้ก็ได้เป็นที่ถ่ายรูปของหลานๆ เอ่อกันเช้าๆก่อนที่เขาจะไปโรงเรียนเขาก็จะวิ่งมาถ่ายรูปตรงนี้คุณยายถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ อะไรแบบเนี้ย เราเองเราก็ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วก็ได้ชื่นชมดอกคอสมอสนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกดูนะคะขึ้นได้กับทุกภาคของประเทศไทยค่ะ นี่ค่ะ ป้าอ้อยก็เก็บ เด็ดไปเลยค่ะเด็ดแล้วป้าอ้อยก็จะไปบูชาพระได้ด้วยเพราะว่าดอกเขาใหญ่แล้วก็สวยงามเก็บไปหลายๆสีแล้วก็ใส่แจกันอยู่ได้หลายวันเป็นสัปดาห์เลยนะคะ แปลงแรกที่เราปลูกไว้เนี่ยเขาก็เริ่มโรยใบเขาก็เริ่มร่วงไปบ้างแล้ว แล้วก็ดอกก็เริ่ม เริ่มร่วงไปแล้วค่ะเหลือแต่เดี๋ยวเราได้เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ปลูกใหม่ นี่ค่ะเห็นไหมคะเก็บแล้วสวยมากเลย นี่ก็เอาสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ